คลิปนี้ขออวยยศพ่อบาร์บินอีกครั้งแล้วกันนะคะ หลังจากที่มีกระแสข่าวลอยแพน้องลิซ่าในจีนโดนแบนโน่นนั่นนี่ เราก็ได้เห็นไปแล้วว่าพ่อบาร์บินออกมา support น้องลิซ่าด้วยการลง story รัวๆซึ่งวันนั้นมีแต่น้องลิซ่าทั้งนั้นเลย เป็นปรากฏการณ์ที่น่าตกใจว่าอยู่ดีๆก็มีการลงรัวๆซึ่งเป็นการย้ำจุดยืนของพ่อบาร์บินอีกครั้งออกโรงปกป้องน้องลิซ่าหลังจากตกเป็นกระแสในโลกออนไลน์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสื่อเกาหลีใต้หลายสำนักงานข่าวก็รายงานตรงกันว่าภาพถ่ายของน้องลิซ่านั้นถูกลบออกไปจากบัญชีเวยป๋อของแบรนด์ระดับโลกที่น้องนั่งแท่นเป็น global brand ambassador หนึ่งในนั้นก็คือบูการีที่เกิดขึ้นเป็นกระแสตีตัวออกห่างและก็ลอยแพของน้องลิซ่าวาซานจนกระทั่งที่หลายคนก็คาดการณ์ไปว่าหนึ่งในสาเหตุที่บัญชีเวยป๋อของน้องลิซ่าโดนลบและแบรนด์ดังต่างแห่กันลบภาพของน้องลิซ่าออกจากบัญชีเป็นสาเหตุมาจากการไปแสดงที่คาบาเร่ Crazy Horse หรือเปล่าแต่แล้วก็ไม่ใช่เพราะว่าทางบ้านเบกของน้องลิซ่าแม่บาจีนที่ได้เข้าไปติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าเลยทีเดียวนะคะเขาก็บอกว่าบัญชีที่ วาย จี ถืออยู่เนี่ยค่ะโดนยกเลิกไปแต่ก็ไม่ได้ระบุว่าโดนยกเลิกไปเพราะสาเหตุอะไรและก็ไม่ได้ระบุด้วยว่า วาย จี เป็นคนปิดและที่จริงก็ไม่ได้แบนน้องแม่บาจีของน้องลิซ่าก็มีการอัดคลิปโซเชียลมีเดียต่างๆที่จีนการพูดถึง search ชื่อน้องลิซ่าแบรนด์ต่างๆของน้องยัง run ได้ปกติมีการพูดถึงเพราะว่าถ้าหากโดนแบนจริงที่จีนค่ะเขาบอกว่าจะไม่เหลือแม้แต่ความเคลื่อนไหวทางโซเชียลว่างั้นซึ่งเกี่ยวกับ Crazy Horse ล่าสุดที่น้องลิซ่าโดนเกาหลีโจมตีโดยการเขียนข่าวที่ไม่ค่อยน่ารักค่ะบอกว่าอยากให้ วาย จี ไล่น้องลิซ่าออกจาก BLACKPINK และก็เกี่ยวโยงบอกว่าเพราะว่า Crazy Horse ซึ่งทางบ้านเบดบ้านบาจีนเจ้าบ้านของเขาเองเนี่ยค่ะที่อยู่ที่จีนเขาก็ยังบอกเลยว่าไม่ได้โดนแบนไม่ได้โดนอะไรเลยและก็ยังคงมีการพูดถึงน้องลิซ่าปกติเกาหลีนะสิคะเป็นเดือดเป็นร้อนไม่รู้ว่าใครอะไรอย่างไรนะคะเนี่ยแต่ว่าก็ดูเอาเถอะค่ะเพื่อนๆนี่คือเกาหลีเคยต้อนรับ Crazy Horse เมื่อปี สองพันสิบห้า นะคะเนี่ยและตอนนี้กลับหน้าบางมาลงน้องลิซ่าของเราอีกอ่ะยังไงล่ะคะเพราะว่า Crazy Horse เขาเคยมาจัดที่เกาหลีด้วยล่ะแล้วประเด็นก็คือรูปภาพนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยค่ะก็ออกมาจาก Account X หรือว่า Twitter ของทาง Crazy Horse Paris ที่น้องลิซ่าเพิ่งไปแสดงมานี่แหละปะโทก็ดูเอากันเถอะค่ะตอนนี้กลับมาเขียนข่าวประมาณนี้ว่าเกาหลีรับบ่ได้อยากจะให้ไล่น้องลิซ่าออกจาก BLACKPINK เพราะว่าไปเต้น Crazy Horse ย้อนแย้งมากๆค่ะเอาเลยค่ะเพื่อตอกย้ำว่ากระแสข่าวลือการลอยแพของน้องลิซ่านั้นไม่ใช่เรื่องจริงเมื่อพ่อบาบิน ซี อี โอ แบรนด์บุการีออกมาแสดงท่าทีชัดเจนยิ่งกว่าชัดเจนว่าตัวของแบรนด์และก็น้องลิซ่านั้นไม่ได้มีปัญหากันโดยได้ออกมาโพสต์ภาพของน้องลิซ่าผ่านบัญชีอินสตาแกรมใน ไอ จี Story พร้อมปักหมุดไว้เป็นไฮไลท์ด้วยนะเออซึ่งก็ยังสะท้อนให้ได้เห็นถึงความสัมพันธ์ของบุการีกับน้องลิซ่าที่ยังเหนียวแน่นเช่นเคยเหมือนที่ผ่านมาขออวยยศพ่อและก็ขอบคุณค่ะที่แสดงจุดยืนและก็อยู่เคียงข้างน้องลิซ่าแม้ว่าก่อนหน้านั้นแอดก็ไม่แน่ใจหรอกนะคะว่าพ่อเนี่ยจะมีการคล้อยตามกระแสหรือเปล่าแต่ก็ต้องขอขอบคุณค่ะที่พ่อทำสิ่งสิ่งนี้และตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นไฮไลท์ ไอ จี พ่อก็ปักหมุดน้องลิซ่าเรียบร้อยซึ่งพ่อก็ใช้ชื่อ LALISA ซะด้วยแต่ว่าก็ดูเหมือนว่าใช้ชื่อ LALISA นานแล้วล่ะเพราะว่าพ่อมักจะเรียกน้องลิซ่า LALISA ตลอดเวลาที่ไปออกงานค่ะก็มักจะเรียก LALISA เป็นการอวยยศอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะคะทุกคนพ่อบาบิน ซี อี โอ แบรนด์บุการีออกโรงปกป้องน้องลิซ่า ความสัมพันธ์ยังดีงามและก็จะยาวนานรอติดตามแคมเปญใหม่ของพ่ออยู่นะคะที่ spoil เอาไว้แล้วก็แอบลบรูปภาพไปขอแบบสวยตาแตกเลยนะคะพ่อบาบิ้น
Out of my head, under my bed.